ห้ามไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ
ถ้าให้พูดถึงชนารตีตัวละครที่คาริสาได้รับนะคะ ก็จะเป็นคนค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองมากๆ แต่ก็มีปมในชีวิตที่เยอะมากๆ เรารู้สึกไปเองแล้วก็สร้างขึ้นด้วยตัวเองอะไรเงี้ยรู้สึกน้อยใจรู้สึกไม่เป็นที่รักไม่เป็นคนสำคัญของคนอื่นเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นคนที่เอาแรงผลักดันพวกเนี้ยรู้สึกไม่เป็นที่รักแล้วก็ dive ในทุก activity ในชีวิตเลย
เคี้ยวแม่ง
จบหน้า5 4 3 2ไม่เดินไม่เดิน
ไม่เคยชอบขี้หน้ากันเลยคีติกานะคะ ที่เป็นพี่น้องคนละแม่ที่ต้องเจอกันบ่อยมาก แต่สุดท้ายก็เข้าใจ แต่ว่าระหว่างทางกว่าจะไปเข้าใจก็ค่อนข้างเสี่ยงตายมาแล้วทั้งคู่ค่ะ เสี่ยงตายมาแล้วทั้งคู่ค่ะ แค่รู้สึกว่าแบบเขามาทีหลังแต่เขาได้ทุกอย่างที่มันจะต้องเป็นของเรา เรารู้สึกว่า มันไม่ถูก
มันไม่ถูก
ไอ้ทุกๆอย่างหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นที่เราเศร้าเสียใจน้อยใจอ่ะมันมาจากการที่ เราคิดไปเองทั้งนั้นนะเราตัดสินใจด้วยตัวเองโดยที่ไม่ได้รู้เหตุผลจริงๆหรือว่าไม่ได้รู้มุมมองของคนอื่นตัดสินด้วยตัวเองทั้งหมดค่ะ
อย่างว่าเนาะคนที่มันเห็นแก่ได้อะไรที่ได้มาง่ายๆสบายๆเนี่ย ก็เอาทั้งนั้น
พอแล้วละหอม
สาสาเป็นผู้ชายที่เรารู้สึกว่าเรารักแล้วก็มันมากกว่ารักเรารู้สึกว่าเราสองคนน่ะคู่ควรกันมากที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ความรักมันโดนพรากไปจาก คนที่เข้ามาทำให้ปัญหาครอบครัวเราเยอะมากๆอย่างกังหันนะคะก็แต่คิดว่าน่าจะเอาชนะใจเขาได้ค่ะสาสาเป็นคนขี้อ้อนเป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกว่ามีความสุขถึงเขาจะเอาแต่ใจแต่เขาก็ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยในหลายๆเหตุการณ์
ห้ามไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอในความฝันกลางคืนกลางวันทำไมมันยังคิดถึงเธอ
ซีนที่ยากที่สุดเป็นซีนที่อาจจะแบบว่าไม่ควรจะยากอะคือ love scene อะรู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมามันไม่ได้ยากแต่ว่าด้วยแบบ อะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยเป็นซีนที่ถ่ายมาหลาย take มากที่สุดค่ะ ก็ไม่ได้เล่น love scene เรื่องนี้เรื่องแรกแต่ว่าไม่เคย เล่น love scene ที่กุ๊กกิ๊กเราแอบชอบเขาแต่เราต้องรู้สึก ฝืนใจไม่สมยอมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่สมยอมอะไรอย่างเงี้ย
มันหลายอารมณ์มันมีความดราม่ามีความตื่นเต้นมีความแบบก็ดีแต่ก็ไม่กล้ากลัวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบ มันซับซ้อนทางที่ทางอารมณ์เลย ถ้ามุมมองว่าแบบหนูเล่นแล้วหนูรู้สึกฟินกับใครรู้สึกแบบ รู้สึก มันง่ายมันเข้าถึงจริงก็เป็นคุณพ่อของหนูค่ะที่รู้สึกว่าแบบมันเข้าถึงที่สุดรู้สึกว่าเป็นซีนที่ใกล้ๆจะจบค่ะรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันแบบพังพังพังมากๆเลยสุดท้ายคนที่เรารู้สึกว่าเขาไม่รักเรามากที่สุดคือพ่อแต่เป็นคนที่อยู่ข้างๆเรามากที่สุดแล้วก็ฟังแบบเข้าใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบไม่ตัดสินเราเลยกับสิ่งที่เราแบบทำพลาดไปซีนนั้นเล่นแล้วสนุก
ท้ายแล้วเธอนั้นต้องเจ็บ
วันนั้นน่ะ หอมสัญญากับพ่อไว้ว่า
เธอก็เก็บรักไว้ที่ฉันคนเดียว
ถ้าหอมเจ็บ หอมจะบอกพ่อเป็นคนแรก
เมื่อทั้งหัวใจเธอควรอยู่กับใครที่
คนที่เอ๋อที่สุดในความคิดหนูเหรอคะ เอ่อ เอ่อ ตึงๆเออจริงๆมันคือหนูอะค่ะแต่ว่าหนูมันไม่อยากตอบตัวเองเพราะหนูกลัวไม่เท่กลัวไม่เท่แต่ถ้านับก็น่าจะเป็นหนูที่เหมือนแบบมั่นใจมากๆแต่ก็เป็นเด๋อที่สุดอะค่ะ คนที่มุกเยอะที่สุดก็คงจะเป็นหนูมั้งคะเพราะว่าหนูเป็นคนเด๋อค่ะ
พ่อหนูเป็นคนเด๋อค่ะ
หนูเป็นคน control อารมณ์ไม่ได้ค่ะ หนูไม่สามารถห้ามความรู้สึก อะไรบางอย่างได้ เหมือนสมองหนูเป็นเคมีหนึ่งแต่แบบหัวใจมันเป็นอีกเคมีหนึ่งค่ะ งงไหมคะ หนูถึงไม่เข้าใจตัวเองในทุกๆวันที่ออกจากบ้าน
ห้ามไม่ไหวทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ